อ่ะค่ะ มาดูที่แบบฝึกหัด หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ จากที่เราได้เรียนนะคะ ได้ฟังนะคะ จากวิดีโอที่แล้วนะคะ ว่าให้หาครนโดยการวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ มันต่างจากวิธีการอื่นยังไงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูนะคะ จากที่คุณครูเราได้ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ตัวอย่างนะคะ เราก็แยกตัวประกอบก่อนเลย เก้า อะไรคูณกันคะ สามคูณสาม ปลายทางเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราก็ไม่แยกต่อนะคะ สิบห้า ค่ะ สามคูณห้า ค่ะ ปลายทางเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ เราก็มาดูค่ะ เก้า นะคะ แยกตัวประกอบนะคะ ได้ สามคูณสาม เอ่อ สิบห้า นะคะ แยกตัวประกอบได้ สามคูณห้า ถ้าซ้ำเอามาแค่อันเดียวนะคะ ครนก็จะได้ว่า ก็คือ สาม มันซ้ำใช่ไหมคะ ทั้งเป็นตัวประกอบของทั้ง เก้า และ สิบห้า นะคะ เราก็มาแค่จำนวนเดียวนะคะ และอันที่ไม่ซ้ำเพื่อนล่ะ ไม่ซ้ำเพื่อนนะคะ ก็นำมาเขียนนะคะ สาม ห้า นะคะ ไม่ซ้ำใครนะคะ ก็นำมาเขียนนะคะ ครนนะคะ ของ เก้า และ สิบห้า ก็คือ สามคูณสามคูณห้า นะคะ สาม สาม เป็น เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า นะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ สี่สิบห้า ค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ สิบ และ ยี่สิบห้า นะคะ เรียนแยกตัวประกอบเลยนะคะ สิบ นะคะ แยกได้ก็คืออะไรคะ สองคูณห้า ปลายทางเป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่แยกต่อนะคะ ต่อไป ยี่สิบห้า แยกได้เป็น ห้าคูณห้า ปลายทางเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราไม่แยกต่อนะคะ เราจะได้ว่า สิบ เท่ากับ สองคูณห้า และ ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าคูณห้า นะคะ อ่ะ อันไหนเหมือนกันคะ ห้า กับ ห้า นะคะ เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเขียนก่อน อันไหนไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ก็คือ สอง นะคะ สอง ไม่เหมือนเพื่อนนะคะ สอง นะคะ แล้วก็อะไรไม่เหมือนเพื่อนอีกคะ ห้า ตัวที่อยู่ตัวเดียวนะคะ เราก็มาเขียนเลยเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ดังนั้นนะคะ ครนนะคะ เท่ากับนะคะ สองคูณห้า และ ห้า ซ้ำนะคะ เราเอามาแค่ตัวเดียวก็คือคูณห้า อ่ะ เท่าไหร่คะ ห้า สอง เป็น สิบ นะคะ สิบ ห้า ห้าสิบ ครนข้อนี้ก็เลยเท่ากับ ห้าสิบ ค่ะ ตอบ ห้าสิบ นะคะ นักเรียน ง่ายไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะ ยี่สิบสี่ ค่ะ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ นะคะ เราท่องได้ก็คือ สามคูณแปด เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็แยก สาม เป็นจำปลายทางเป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่แยกต่อค่ะ แปด ได้เป็น สองคูณสี่ ค่ะ ซึ่ง สี่ นะคะ ก็แยกเป็น สองคูณสอง อีกค่ะ นะคะ คุณย้ายกัน มันจะกินที่เพื่อนนะคะ ทีนี้ หกสิบ ล่ะคะ หกสิบ แยกได้เท่าไหร่นะคะ หกสิบ สิบหก หกสิบ นะคะ หก กับสิบ หกแยกได้สอง สามเป็นหก สิบแยกได้สอง ห้าเป็นสิบนะคะ เวลาเอามาเขียนเอาปลายทางมาเขียนนะคะ ปลายทางคือปลายลูกศร แล้วก็เอาจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ มาเขียน ยี่สิบสี่ แล้วก็ได้ ยี่สิบสี่ เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม นะคะ สองคูณกันสามตัว สอง โอ้ย พิมพ์เขียนผิด สองคูณกันสามตัวนะคะ แล้วก็คูณสาม แล้ว หกสิบล่ะคะ หกสิบ แยกได้เป็นอะไรคะ สองคูณกันสองตัวนะคะ แล้วก็คูณสามคูณห้านะคะ มาดูนะคะ นักเรียนจะเขียนยังไงอะ อะไรซ้ำคะ สองคูณสองซ้ำ อะไรซ้ำคะ สองคูณสองซ้ำนะคะ อ่า นะคะ แล้วอันไหนไม่ซ้ำนะคะ อันไหนไม่ซ้ำ เอาแล้วอะไรซ้ำอีกคะ นอกจากนี้ สามกับสามก็ซ้ำนะคะ ดังนั้นนะคะ ที่ไม่ซ้ำเพื่อนก็จะมี สอง ที่เป็นตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ และ ห้า ที่เป็นตัวประกอบของ สามสิบหก นะคะ แล้วก็จะเอาสีใส่ให้มันนะคะ ไม่ซ้ำเพื่อนนะคะ จะได้ไม่สับสน อ่ะ อันไหนซ้ำนะคะ เอามาเขียน คอรนอก็เลยเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน สองคูณสองคูณอะไรอีกคะเนี่ย คูณสามนะคะ แล้วก็คูณอะไรคะเนี่ย คูณสอง และก็คูณห้านะคะ ซึ่งได้เท่าไหร่ สอง สอง สองคูณกันสามตัวเป็น สองคูณสาม เป็นเท่าไหร่ลูกทั้งหมด เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ง่ายไหมคะนักเรียน ไม่ต้องเรียงก็ได้แต่ว่าให้เรียนแบบไม่ให้สับสนนะคะ ครูที่จริงต้องเอามาเรียงแหละ สองคูณสองคูณสามคูณห้า แต่ทีนี้ครูอิมจะให้นักเรียนเห็นถึงความแตกต่างว่าเอาเราเอาตัวที่มันซ้ำมาเขียนแค่จำนวนเดียวก่อนนะคะ เลือกตัวซ้ำนะคะ ต่อไปค่ะ สี่สิบเก้า นะคะ กับ แปดสิบสี่ นะคะ อะไร อันนี้ง่ายมาก สูตรคูณแม่ สี่สิบเก้า ท่องได้ก็คือเรียบร้อยเลย อะไรคะ สี่สิบเก้า กับ แปดสิบสี่ สูตรคูณแม่ สี่สิบเก้า อะไรลูก เจ็ด เจ็ด นะคะ แยกได้ เจ็ด เป็นจำนวนเฉพาะแล้วไม่หาต่อ แปดสิบสี่ อะคะ อะไรคะ อะไรคูณกันได้ แปดสิบสี่ เจ็ดสิบสอง เป็น แปดสิบสี่ นะคะ ซึ่ง สิบสอง ก็สามารถแยกได้อีกก็คือ สาม กับ สี่ ซึ่ง สี่ ก็คือ สอง คูณ สอง เอาปลายทางมาเขียนค่ะ สี่สิบเก้า แยกได้เท่ากับ เจ็ด คูณ เจ็ด ค่ะ แปดสิบสี่ แยกได้เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ เจ็ด นะคะ ซึ่ง อ่ะ อะไรเหมือนกันคะนักเรียน มีหนึ่งจำนวนที่เหมือนกันคืออะไรคะ ก็คือ เจ็ด นะคะ เราเอาเจ็ด นอกนั้นไม่เหมือนเลยนะคะ ทีนี้เรามาเขียนเลยนะคะ คอรนอ คือ สอง นะคะ ก็มาเขียนเอา สอง มาก่อน สอง คูณ สอง คูณ สาม แล้วก็เอา เจ็ด นะคะ ที่ไม่ได้มีคู่นะคะ มาเขียน แล้วก็ เจ็ด ที่เป็นคู่กันเนี่ยมาเพียงตัวเดียวนะคะ คอรนอนี้ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่คะ คูณกันได้เท่าไหร่ลูก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า สองคูณสองเป็นสี่ สี่ สาม สิบสอง สี่สิบเก้าคูณสอง ครูหญิงคูณออกมาให้แล้วนะคะ ได้ห้าร้อยแปดสิบแปด ลองตอบคำตรวจคำตอบดูซิ ได้แบบครูอิมไหมนะคะ ห้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ ห้านะคะ หก สิบสอง และ ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นสามจำนวนแล้ว หก นะคะ แยกตัวประกอบได้อะไรคะ สองคูณสาม สิบหก นะคะ แยกด้วยคืออะไรคะ สอง แปด สิบหก แปด แยกได้คือ สอง สี่ สี่ แยกได้คือ สองคูณสอง นะคะ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ล่ะคะ ยี่สิบสี่ นะคะ ยี่สิบสี่ อ่ะ ใครจะ มันแยกได้หลายแบบนะลูก แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายเหมือนกัน สอง สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ สิบสอง ก็คือ สาม สี่ สี่ ก็ได้คือ สอง กับ สอง นะคะ อ่ะ นักเรียนเอามาเขียนนะคะ ในการแยกตัวประกอบ หก เท่ากับ สอง คูณสาม แยกแล้วนะคะ ปลายทางเรียบร้อย สิบหก นะคะ ให้เรียงจากน้อยไปมากจะได้ไม่สับสน สิบหก ก็คือ สอง คูณกัน สี่ จำนวนนะคะ สอง คูณกัน สี่ จำนวน แล้ว ยี่สิบสี่ ล่ะคะ ยี่สิบสี่ เคยแยกมาแล้ว สอง คูณกัน สาม จำนวน แล้วก็คูณด้วย สาม นะคะ อ่ะ <coughs> พอมันเป็น สาม จำนวนแบบนี้ เราจะดูตรงไหน อ่ะ อะไรที่มันซ้ำกันหมดเลยนะคะ ที่เหมือนกันเลยก็คือ สอง ถ้า สอง ซ้ำกันหมดนะคะ เราก็เขียนคอรนอคือ เอา สอง มาก่อน เอามาแค่จำนวนเดียวนะคะ คือ สอง อะไรซ้ำอีกคะนักเรียน สอง ตรงนี้ซ้ำไหมคะ อันนี้ถือว่าซ้ำไหมลูกเนี่ย ถือว่าซ้ำก็เอามาแค่หนึ่งจำนวนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสับนะคะ นะคะ ก็มาแค่อันเดียวนะคะ ก็คือคูณสองคูณสองนะคะ เอามาสองนะคะ ครูอีกหมายถึงสองคูณสองตรงนี้นะคะ โอเค ทีนี้อันไหนล่ะที่มันซ้ำกันอีกนะคะ เลขอะไรคะ เลขสามนะคะ ก็เอามาหนึ่งจำนวนนะคะ แล้วก็เหลือสองสุดท้ายไม่มีคู่ก็เอามานะคะ ก็จะได้ว่าคอรนอนะคะ คอรนอก็คือสองคูณกันกี่จำนวนคะนักเรียน สองคูณกันสามหรือสี่จำนวนคะ สี่จำนวนนะคะ สองคูณกันสี่จำนวน แล้วก็คูณด้วยสาม ซึ่งมีค่าเท่ากับสี่สิบแปด คอรนอข้อนี้ก็เลยเท่ากับ สี่สิบแปดนะคะ ตอบตอบ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ สิบสอง แยกต่อเลยค่ะ สิบสอง ค่ะ สาม สี่ สิบสอง สี่ แยกได้คือ สอง คูณสอง ปลายทางพอแล้วนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะ ยี่สิบ กับ ยี่สิบแปด ยี่สิบ คือ ห้า สี่ ยี่สิบ สี่ คูณห้า สี่ แยกได้เป็น สอง สอง ยี่สิบแปด อะไรคะ สอง สิบสี่ เป็น ยี่สิบแปด สิบสี่ แยกได้เป็น สอง คูณเจ็ด นะคะ อ่ะ นำมาเขียนค่ะทีนี้ สิบสอง เท่ากับ สอง คูณกัน สอง จำนวน แล้วก็ สาม ยี่สิบ ได้เท่ากับ สอง คูณกัน สอง จำนวน แล้วก็ ห้า ยี่สิบแปด ได้เท่ากับ สอง คูณกัน สอง จำนวน แล้วก็คูณ เจ็ด นะคะ อ่ะ อันนี้เห็นชัดเจนมาก อะไรซ้ำคะ อะไรซ้ำที่มีทุกจำนวนเลย สอง นะคะ สอง คูณสอง นะคะ คอรนอก็เลยเท่ากับ สองคูณสองเอามาจำนวนเดียวนะคะ แล้วอะไรไม่ซ้ำเลยคะ สามไม่ซ้ำเพื่อน ห้าไม่ซ้ำเพื่อน เจ็ดไม่ซ้ำเพื่อนนะคะ ทำให้คอรนอของข้อนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ นักเรียนไปคูณดีๆนะลูก เจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ ตอบนะคะ ข้อนี้ตอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบนะคะ ผู้หญิงพูดผิดนะคะ สี่ร้อยยี่สิบค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ เป็นสามจำนวน อันนี้จะง่ายหน่อย สิบห้า อะไรคูณกันคะ สาม ห้า สิบห้า สามสิบ อะไรคูณกันคะ สามสิบ เป็นสามสิบ สิบ แยก แยกออกก็คือสองคูณห้า สี่สิบ อะไรคูณกันคะ อ่ะ คุณหญิงเอาแปด ห้า แปด สี่สิบ แปด แยกได้สอง สี่ สี่ แยกได้สอง สอง แยกเรียนน่าจะแยกจนชินแล้วแหละ นักเรียนน่าจะเก่งแล้วแหละนะคะ สิบห้า ก็คือสามคูณห้า สามสิบ ก็คือเท่าไหร่คะ สอง คูณสามคูณห้านะคะ สี่สิบ นะคะ ก็จะคือสองคูณกันสามจำนวน แล้วก็คูณห้านะคะ แล้วมาดูอะไรซ้ำนะคะ มีอะไรซ้ำไหมนะคะ อ่ะ ดูจำนวนที่น้อยแล้วกัน สองซ้ำนะคะ หนึ่งคู่เอามาเขียน คอรนอนะคะ คอรนอก็คือสองนะคะ คือสองนะคะ คอรนอคือสองนะคะ อะไรซ้ำอีกคะ อะไรซ้ำอีกคะ สามนะคะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อนนะคะ สามนะคะ นักเรียน สามนะคะ สามนะคะ สาม สามนะคะ ก็คูณสามก่อน อะไรซ้ำอีกคะ ที่ชัดเจนเลย อะไรที่ชัดเจนเลยที่ซ้ำอีก เอาอะไรชัดเจนเลยที่ซ้ำอีก นี่นะคะ ห้านะคะ ไม่อย่าลืมคูณห้า เอ้า แล้วอะไรเอาปากกาสีนี้แล้วกัน แล้วอะไรที่ไม่มีเพื่อนเลย คูณสองคูณสองนะคะ แสดงว่าคอรนอข้อนี้นักเรียนจะมาเขียนใหม่ก็ได้เป็นสองคูณสองคูณสองกี่จำนวน สามจำนวนใช่ไหมคะ แล้วก็คูณอะไรอีกคะ คูณสามแล้วก็คูณห้า ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ตอบค่ะ ตอบหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ ข้อนี้นะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ จำนวนเลขก็จะเริ่มเยอะขึ้น นักเรียนก็จะว่า โอ้ ทำไมมันดูยากจังเลยครู นักเรียนใจเย็นๆนะลูก เพราะมันจะมีหลายวิธีมากนะคะ มันจะอยู่ที่ว่าเราจะใช้วิธีไหนนะคะ แต่เนี่ยเนี่ยเป็นวิธีที่สอง คือวิธีการแยกตัวประกอบ เพราะว่าจะใช้ความเคยชินกับวิธีการใช้วิธีการแยกตัวประกอบ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด เก้า แยกได้คือ สาม สาม ห้าสิบสี่ อะไรคะ สูตรคูณห้าสี่ อะไรแล้วคูณกันได้ห้าสิบสี่ เอาลองท่องมาสิ เก้า หก ห้าสิบสี่ นะคะ หก เก้า นะคะ อันนี้ก็แยกได้เป็น สอง สาม อันนี้ก็แยกเป็น สาม สาม ร้อยหกสิบสอง นะคะ ร้อยหกสิบสอง เป็นจำนวนคู่นะคะ อะไรบ้างล่ะคูณกันได้ ร้อยหกสิบสอง นักเรียน นักเรียนว่า เอ้า เก้า เก้า เก้าสิบแปด เก้าคูณสิบแปดนะคะเรียน อันนี้เรียนไปตั้งไปฐานดูนะลูก เก้าคูณสิบแปดแล้วกันนะคะ เก้าก็แยกได้เป็นสาม สาม สิบแปดได้สองคูณเก้า เก้าก็แยกได้เป็นสาม สามอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ มาเขียนค่ะลูก ยี่สิบเจ็ดนะคะ เท่ากับนะคะ สามคูณกันกี่จำนวนคะ สามจำนวนนะคะ ส่วนห้าสิบสี่นะคะ ก็คือสองคูณสามคูณสามคูณสามนะคะ ส่วนหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ แยกได้เป็น สอง คูณสามคูณสามคูณสาม สาม สี่จำนวนนะลูก อ่ะ มาดูจำนวนซ้ำนะคะ อะไรซ้ำนะคะ อะไรซ้ำคะ สาม สาม คูณสาม กันสามตัวนะคะ นี่เอาปลายทางนะคะ ที่ซ้ำ แล้วอะไรไม่ซ้ำเพื่อนล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนอื่นดูซ้ำอีกก่อน สองคูณสองนี่ก็ซ้ำนะคะ แล้วก็เอาสองมาคูณนะคะ คือสองมาคูณก่อน ที่ไม่มีเพื่อนก็คือสามนะคะ ก็มาคูณ จากนั้นแล้วก็เอาสามคูณสามที่ซ้ำกันนะคะ ทั้งสามจำนวนมาเขียนนะคะ จะได้ว่าคอรนอของข้อนี้ก็คือสองคูณสามคูณสามคูณสาม สามจำนวนสี่จำนวนนะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบสองนะคะ ตอบนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้าค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ทำไมตัวเลขดูเยอะจังเลย มันทำไมดูยากจังเลย เดี๋ยวครูอิมเฉลยให้เลยแล้วกันนะคะ ตัวเลขเยอะนะคะ ที่เรียนไปทำนักเรียนทำเองนะลูกได้อยู่ ถ้าเจ็ดสิบสองเนี่ยก็แยกไปนะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูทำให้ดูเลยแล้วกัน นักเรียนจะได้แบบ ทำไมดูเยอะ ถ้าอะไรที่มันดูเยอะเห็นไหม มันลงท้ายด้วยศูนย์ เลขกลมๆลงท้ายด้วยศูนย์ อย่างน้อยต้องมีสิบเป็นตัวประกอบ ก็เป็นสิบแปดคูณสิบ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดสิบสองคูณสิบนะคะ อันนี้ก็เป็นเก้าห้าสี่สิบห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า เก้าก็คือสามสาม นักเรียนได้อยู่แล้วแหละ สิบแปดก็คืออะไร สองคูณเก้า ห้าก็คือสิบก็คือสองคูณห้า เก้าก็คือสามสามนะคะ เจ็ดสิบสอง อะไรได้เจ็ดสิบสองคะ สิบสอง หก เป็นเจ็ดสิบสองนะคะ ก็จะเป็นหกคูณสิบสอง แล้วเรียนก็แยกออกมาเป็นสอง สาม สิบสอง ก็คือสาม สี่ สี่ก็คือสอง สอง เยอะไหมลูก เยอะนะคะ นักเรียนค่อยๆดูนะคะ เยอะ นักเรียนลองต้องเขียนแยกไปด้วย เดี๋ยวครูอิ๋มเฉลยให้เลย สี่สิบห้า ก็คือสามคูณสามคูณห้านะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็คือสองคูณสองคูณสามคูณสามคูณห้านะคะ แล้วก็เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็คือสอง สองคูณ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 สามคูณสามคูณห้านะคะ สองคูณกันสาม สี่จำนวนนะคะ แล้วก็สาม สองจำนวน แล้วก็ห้า หนึ่งจำนวน มาดูจำเลขซ้ำนะคะ อะไรซ้ำไหม อ่ะ อะไรซ้ำคะนักเรียน สามคูณสามคูณห้านะคะ เห็นไหมคะสามคูณสามคูณห้าซ้ำนะคะ แล้วที่ซ้ำอีกคืออะไรคะ ที่ซ้ำแค่สอง สองคูณสองก็ซ้ำนะคะ เอาที่ซ้ำมาเขียนก่อน คอรนอนะคะ คือสองคูณสองนะคะ แล้วก็เอาที่ไม่ไม่ซ้ำใครมาเขียนนะคะ คือสองคูณสองนะคะ จากนั้นก็ที่ซ้ำทั้งสามจำนวนนะคะ ก็คือสามคูณสามคูณห้านะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โหคอรนอแบบเยอะมากนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะ อ่านักเรียนมีอะไรสงสัยถามได้เลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใบงานที่ หนึ่งจุดสิบ นะคะ หน้า ยี่สิบเจ็ด ถึงหน้า